สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาแนะนำเป็น Honda Civic 3 door นะคะ แต่งซิ่งทรงสวยเลยนะคะ คันนี้นะคะทุกท่าน ราคา เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ มีเครื่องเสียงชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะคะทุกท่าน เครื่อง b สอง ศูนย์ บี แจ้งลงเล่มแล้วเรียบร้อยค่ะ ขับขี่ซิ่งๆมันๆกันเลยนะคะ เอาใจสายแต่งนะคะคันนี้ เกียร์ออโต้ โช๊คสตรัทสี่ต้นปรับระดับได้ค่ะ หนึบๆนะคะ ดูเครื่องเสียงนะคะ ภายในรถนะคะ จัดหนักจัดเต็มนะคะ ทุกท่านชุดใหญ่มากค่ะ ช่วงล่างแน่นๆนะคะ ขับขี่ดีสีสันสวยงามนะคะ ตามรูปเลยนะคะทุกท่าน ท่านใดชอบเครื่องเสียงหนักๆแบบนี้นะคะ คันนี้นะคะ เต็มพิกัดนะคะทุกท่าน เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ขับขี่วิ่งดีค่ะ แอร์เย็นนะคะ แอร์เย็นถึงขนาดหนาวกันเลยก็ว่าได้นะคะ เย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบเลยนะคะ รถสวยทรงดีนะคะ มีเสน่ห์ขับไปไหนใครก็มองนะคะ ใครกำลังมองหารถยนต์อยู่แนวนี้นะคะ พิกัดดูรถได้ที่อำเภอปากช่องนะคะ เล่มเอกสารชุดโอนครบค่ะ สนใจไปดูรถได้นะคะ ติดต่อเข้าไปตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน เป็นเบอร์โทรของผู้ขายโดยตรงนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและขอพิกัดที่ชัดเจนได้เลยนะคะ รถเครื่องเสียงจัดหนักจัดเต็มนะคะ เอาใจแนวซิ่งนะคะ ถูกใจก็เดินทางไปดูรถด้วยตนเองนะคะ ไม่ควรโอนมัดจำนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลากันไปก่อนพบใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ